สวัสดีครับผมกองมหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับที่โดนนะครับกลุ่ม V2K ในบ้านหนองแวงนะครับกลุ่มคนในบ้านหนองแวงนะครับ ที่ทำลายชาวบ้านนะครับ ที่ เข็นฆ่าชีวิตชาวบ้านนะครับทำลายมาบ่รู้ว่า จากครอบครัวจากชีวิตแล้วนะครับณปัจจุบันก็โดนหลายคนนะครับในหมู่บ้านหนองแวงและบ้านอื่นนะครับโดนกลุ่มบ้านหนองแวงนะครับ ตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หมู่กลุ่มหมู่ยายดานะครับยายจัน นะครับสุมีนานะครับ ได้ยินบ่ครับว่า ได้ยินบ่ครับแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านนะครับยังมี ผมว่าเนี่ย ผมว่ายังมีส่วนรู้เห็นเลยใจเหตุนะครับ สำนักสงฆ์พระโบนะครับเสียม นะครับ ผมเป็นคนยังไงทางศาสนาอีซี่ไหมครับลวงนะครับ ลวงนะครับเสื่อมศาสนาเป็นกระเทยเนี่ยหาอมข้อยกันอยู่ นะครับ ฝากอย่างดีกสทช.หรือหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบได้เดี๋ยว ช่วยมาตรวจสอบนำนะครับบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับภาค2บ่ครับกสทช.ภาค2นะครับ หรือพลตำรวจ เอก มาตรวจสอบบ้างนะครับไอ้ตำรวจยงยุทธหรือหยังเนี่ยนะครับ เวชโอสถอีหยังเนี่ย นะครับ นี่มีโดนทำลายไปสร้างเพราะว่ามันมีข้าราชการบางคนนะครับจัดฉาก วางแผน หลายๆชีวิตหลายๆหมู่บ้านมันเหตุการณ์นี่มันคล้ายคลึงกันทั้งหมดเลยครับทั้งบ้านไฟไหม้ ผูกคอตาย สิ่งที่มันล่วงชาวบ้านนี่นะครับ คำพูดทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะครับละเมิดสิทธิชาวบ้านอีก ฆ่าชีวิตผู้อื่นไปเรื่อยอีก นะครับหมู่ยายดาเพิ่นรู้ตัวเพิ่นดีอยู่ยายดาบ้านหนองแวงเนี่ยนะครับร้านค้าบ้านหนองแวงตำบล บัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะครับ สร้างปัญหา นะครับ มันบอกว่าให้ไปกราบตีนบักท็อปบักเก็บนะครับลูกอีเตียชนทิชาสีเสี่ยงสานะครับเขาเขียวเข็ม มู่นี่บอกครับผีปอบนี่มู่นี่ตีครับ ที่รู้จักข้าราชการเส้นสายมู่นี่ นะครับ มันตายห่าตายโหงหลายแล้วนะครับอยากให้ แช่ซอยน้ำแน่ อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นข่าวเป็นให้คนมาตรวจสอบอีหลีบ่นว่ามาตรวจ แล้วไปยัดเขาเข้าคุกเข้าตาราง นะครับสิ่งที่โพสต์ไปนี่มันความเป็นจริงและในกลุ่มโลกเขายังต่อต้านอยู่พวกนี้นะครับเพราะเครื่องมือมัน ออกมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับหาสั่งซื้อได้ทางเน็ตหรือออกจากทางข้าราชการนะครับที่กลุ่มประเทศไทยเขาต่อต้านอยู่กลุ่มพวกนี้ นะครับมันเฮ็ดให้คนเกิดอาการหูแว่ว นะครับโดยส่งเสียงนะครับด่าทอ นะครับโดยใช้เสียงของคนในกลุ่มมันนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะยาเสพติดหรืออย่าง เฮ็ดให้คนคลายอาการจิตเวช นะครับเฮ็ดให้อาการน้อยใจ ทะเลาะเบาะแว้งสร้างปัญหา และ อิหยังอีกล่ะ ทำร้ายกันครอบครัวแตกแยกชิบหาย ฆ่าตัวตายหมู่นี่มันอุบัติเหตุนะครับจากคลื่นสัญญาณที่มันกระทำนะครับที่ดัดแปลงที่ใช้กัน ใส่ยามมื้อคืนก็ใช้จิตวิทยากล่อมให้ไหลตาย นะครับหัวใจล้มเหลวอิหยังอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ชาวบ้านบ่รู้คำว่า คล้ายๆมายากลที่มันลวงไทบ้านนะครับ พวกลวงล่อทุกสิ่งทุกอย่างยามนอนก็ไหลตายได้นะจากจิตวิทยาแทรกนะครับแทรก นะครับ ลมหายใจ แทรกความคิด ทำร้ายร่างกายนะครับ อวัยวะต่างๆนะครับภายใน นะครับบ้านหนองแวงโดนหลายแล้วครับสร้างปัญหาเฮ็ดให้ ยัดเยียดอารมณ์จิตใจอีกนะครับ จนพ่อแม่บ่รับรู้หยังครอบครัวมัน ชิบหายหลายครอบครัวแล้วนะครับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อิหยังก็บ่ได้ละ กับ มีแต่เฮ็ดให้จนให้ทุกข์ให้ยากให้แตกแยกให้ตายห่าตายโหงยังมาขู่ว่าน้องผมอาจผูกคอตายอาจตายได้พ่อแม่มึงอาจตายเกิดอุบัติเหตุได้ มันบอกนะครับ มันหลายปีแล้วครับเพื่ออาจารย์พรหม พ่อสุรพรหมสินชัยตายจากพวกมันนี่แหละครับ นะครับน่าอายนะครับ ในสิ่งที่มันกระทำนะครับบางทียายดาเพิ่นรู้ดีนะครับเมจัน นะครับบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเบิ่งโลดที่อยู่ในเฟซ ลิขิตของผมครับ มันมีทุ่มข้าราชการเต็มหน้าบ้านอยู่นะครับเส้นสายหลายนะครับ มันหลายคนมันหลายอย่างนะครับ ยังมาขู่ว่าสิเอาผมติดคุกสิขอผมโรงพยาบาลจิตเวช สิฆ่าผมฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าทุกสิ่งอย่างฆ่าพระอาจารย์ผมก็ฆ่าไปแล้ว หลายปีแล้วครับฝากไว้นำนะครับฝากแชร์นะครับบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับมีกลุ่ม V2K ทำลายเป็นพิษเป็นภัย นะครับ ต่อไทบ้านและหมู่บ้านอื่นนะครับไทบ้านเจ้าของและหมู่บ้านอื่นตำบลอื่นอีกสร้างปัญหาหลายแล้วครับที่มันจัดฉากวางแผนที่มันขีดกำหนดกันไว้นะครับที่ผมมาอยู่ผมเห็นหลายแล้วครับสิ่งที่พวกมันเฮ็ดไป นะครับฝากแชร์นะครับ ฝากฮอด ในหลวงนำเลยครับฝาก เพราะอันนี้มันเกินจริงๆครับไทบ้านบ่มีความสุขความเจริญบ่ได้ใช้ชีวิตจิตใจมีแต่ความเสื่อมนะครับเป็นหมู่บ้านที่มันบ่เจริญไปแล้ว เห็นแก่ตัวแก่หยังขนาดผู้เฒ่าผู้แก่มันสั่งสอนลูกฆ่ากันทำร้ายกัน นะครับ ขนาดพระสงฆ์องค์เจ้านี่ เป็นฮอด นะครับบ้านหนองแวงนะครับฝากแชร์ให้ด้วยครับ